ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ สอง มกราคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ เที่ยงนี้ขอเสนอแฟรงกี้ย้ำต้องการคว้าแชมป์ใหญ่กับทางบาร์เซโลนานะ โดยทางแฟรงกี้เดยองยืนยันแล้วว่าเขาได้อยู่กับสโมสรที่ต้องการจะอยู่มาโดยตลอด และก็มุ่งมั่นนำทีมอาซูการาน่าคว้าแชมป์รายการสำคัญเพิ่มเติมในอนาคตในครั้งนี้ โดยทางแฟรงกี้เดยองมิดฟิลด์ชาวดัชของบาร์เซโลนายืนยันนะว่าเขาเนี่ยได้อยู่กับสโมสรที่ต้องการจะเล่นด้วยกันมาโดยตลอด และก็ตั้งเป้าประสบความสำเร็จนะฮะรวมไปถึงการเป็นนักเตะที่อยากจะเป็นในอนาคตในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย จากการเปิดเผยของอินดีอาเอนิออสนะฮะสื่อเมืองกังหันลม เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยแฟรงกี้เนี่ยย้ายจากทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาค้าแข่งกับทางบาร์เซโลนาช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า แต่ทีมอาซูการาน่าเองก็เคยพิจารณาขายมิดฟิลด์ชาวดัชในช่วง สอง ปีที่แล้ว เพื่อจะแก้ปัญหาทางการเงินของสโมสร แต่เขาปฏิเสธในการย้ายสังกัด และก็กลายเป็นขุมกำลังหลักของชาวีเอร์นันเดสในปัจจุบัน ตอนนี้มิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้คว้าแชมป์ไปแล้วมากถึง สาม รายการอย่างทางลาลิก้าโกปาเดเรและก็ซูเปอร์โกปาเดเอสปันยอลอย่างไรก็ตามแฟรงกี้ยอมรับนะว่าเขาเองนั้นยังไม่ได้คว้าแชมป์อย่างที่ต้องการ นั่นหมายความว่าถึงแชมเปี้ยนลีกรวมไปถึงการเป็นนักเตะอย่างที่แข้งชาวดัชต้องการอีกด้วยในขณะนี้ ผมอยู่ที่สโมสรและผมอยากจะอยู่ด้วยมาโดยตลอดนะฮะที่ที่ผมฝันไว้แฟรงกี้ได้กล่าว ผมยังไม่ได้คว้าโทฟี่แชมป์อย่างที่ผมต้องการ และผมก็ยังไม่ใช่นักเตะอย่างที่ผมอยากจะเป็น สิ่งที่ต้องปรับปรุงและผมยังคงมีเวลา แต่ผมอยากจะไปให้ถึงจุดจุดนั้นเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ฐานะนักเตะฟุตบอลนะฮะคุณต้องคว้ารางวัลใหญ่ ผมยังไม่ได้พวกเขาไม่ได้พวกมันเลยในขณะนี้ การสูญเสียแฟรงกี้ที่บาดเจ็บในช่วงต้นฤดูกาลได้มีความสัมพันธ์กับผลการแข่งขันที่ตกต่ำอย่างชัดเจน แม้ว่าเขาอาจจะทำประตูหรือแอสซิสต์ได้สม่ำเสมอก็ตามที แต่มิดฟิลด์ชาวดัชยังรู้สึกนะว่าเขามีความสำคัญต่อทีมได้เช่นเดียวกันนะ คุณสามารถตัดสินใจด้วยวิธีที่แตกต่างกันออกไป ความเด็ดขาดมักจะเชื่อมโยงกับการทำประตู และก็แอสซิสต์สิ่งนี้แตกต่างสำหรับตำแหน่งของผม ผมอยากจะเป็นกุญแจสำคัญนะฮะ ในอีกแบบหนึ่ง ผมยังสามารถก้าวหน้าในเรื่องนั้นได้ และผมยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ผมต้องการสักเท่าไหร่นัก แฟรงกี้ตระหนักดีนะว่าบาร์เซโลนาเองนั้นยังคงทำผลงานบนเวทีลาลิก้าไม่ค่อยดีเท่าที่ควรในฤดูกาลนี้ เราเองนั้นทำผลงานไม่ดีในลาลิก้าสเปนนั่นเป็นเพียงแค่แนวทางที่มันเป็นอยู่ แต่เราเองนั้นยังคงมีอีกครึ่งหนึ่งฤดูกาลให้เดินหน้าต่อไป คุณไม่มีทางรู้ เรามาเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มของเราบนเวทีแชมเปี้ยนลีกนั้นบอกได้เลยดีเลยนะ และยังมีอะไรให้เล่นอีกมากมาย เรามีทีมที่มีความสามารถ แต่เรานั้นยังคงมีความสม่ำเสมอไม่เพียงพอ แต่ไม่รู้นะว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น มิดฟิลด์วัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ยังยอมรับนะว่าบาร์เซโลนาได้รับผลกระทบจากอาการบาดเจ็บนักเตะหลายคนไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บหนักของกาบี การพักหลายครั้งของเปดรีรวมไปถึงมาร์คอันเดแทสเตเกนที่ต้องพัก สองถึงสาม เดือนจากการผ่าตัดรักษาการบาดเจ็บแผ่นหลังถ้าคุณสูญเสียนักเตะสำคัญ ห้า คนทุกทีมจะแย่ลงทันทีและนั่นก็เป็นเช่นนั้นสำหรับเราอีกด้วยหวังว่าเราจะได้เล่นกับทีมเดิมได้นานๆในปีนี้และทุกคนยังคงฟิตสมบูรณ์แบบอยู่เสมอในครั้งนี้แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนั่นเองครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงสองทีมซาอุดิอาระเบียนะฮะจับตาสถานการณ์ของราฟาเอลวาราน โดยงานนี้อันอันจิอัชกับทางอัลนาเซอร์ยังพร้อมเข้าหาราฟาเอลวารานตามการรายงานเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยทางเดลี่เมลรายงานข่าวมาก่อนหน้านี้นะว่าแมนยูมีแนวโน้มไม่ใช้เงื่อนไขขยายสัญญากับทางวารานออกไปเพราะต้องการจะประหยัดค่าแรงและก็มองหากว่ากองหลังรายใหม่จะหลังจบฤดูกาลนี้ล่าสุดนั้นทางเบนเจคอบอดีตนักข่าว ซี บี เอส รายงานกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสยังคงเป็นที่สนใจของอันอันจิอัชกับทางอัลนาเซอร์สองสโมสรเงินหนาจากทางซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้อย่างไรก็ตามสองสโมสรจากลีกเศรษฐีน้ำมันเจอความยุ่งยากในการเจรจาเพราะดูเหมือนว่าวารานนั้นไม่สนใจที่ย้ายไปเล่นในเอเชียสำหรับความเป็นไปได้ในเดือนนี้ยังคงมีอยู่นะฮะแต่ว่านักข่าวรายดังกล่าวนั้นเชื่อได้เลยว่ามีน้อยและก็สองสโมสรข้างต้นนั้นน่าจะพร้อมเจรจาในช่วงจบฤดูกาลไปแล้วมากกว่าในครั้งนี้ซึ่งกระนั้นวารานเองนั้นก็มีความปรารถนาจบอาชีพในยุโรปมากกว่าโดยที่ผ่านมามีกระแสการเจรจากับทางเรอัลมาดริดรวมไปถึงทางด้านความเป็นไปได้ในการกลับสโมสรบรองในครั้งนี้นั่นครับเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ตั้งแต่หน้ายันประตูห้าแข้งที่แมนยูควรจะคว้าตัวมาตลาดหน้าหนาวในครั้งนี้ โดยเปิดห้ารายชื่อแข้งทางเลือกที่เหมาะสมที่ทางแมนยูควรจะต้องพิจารณามาร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้เพื่อจะมาแก้วิกฤตผลงานที่ย่ำแย่ในครั้งนี้ โดยทางเวลานี้ทางตลาดซื้อขายนักเตะห้าลีกใหญ่ของยุโรปได้เปิดตัวขึ้นแล้วนะฮะซึ่งทำให้หลายๆสโมสรจะได้มีโอกาสในการซื้อตัวนักเตะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งของทีมในเวลานี้โดยแมนยูคือหนึ่งในทีมที่จำเป็นจะต้องใช้เงินในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ช่วงตลาดหน้าหนาวนี้แล้วหลังจากที่ผลงานของพวกเขาเองนั้นไม่มีความสม่ำเสมอจนหล่นมารั้งที่เจ็ดของตารางคะแนนวันนี้เราจึงนำห้าแข้งเป้าหมายน่าสนใจและก็มีความเป็นไปได้ในการย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงในครั้งนี้มากที่สุดนะเริ่มไปที่หนึ่งก่อนก็แล้วกันช่องแคโตดิโบชื่อของปาการหลังเลือดน้ำหอมเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูมาแล้วซึ่งในฤดูกาลนี้ผลงานของเจ้าตัวยังสุดยอดเป็นกำลังสำคัญพานิชต้นสังกัดมีลุ้นแชมป์ลีกเอิงด้วยการรั้งรองจากฝูงจากผลงานอันโดดเด่นทำให้ดาวเตะในวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้เพิ่งถูกเรียกตัวนะฮะติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่เป็นครั้งแรก ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งอดีตกองหลังบาร์เซโลนาเองนั้น น่าที่จะเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์เข้ามา เป็นตัวแทนของราฟาเอลวารานที่สอย้ายแววในช่วงซัมเมอร์นี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย จะมาคนที่สองก็จะเป็นแควินฟิลิปโดยแมนยูเริ่มมีข่าวพัวพันในการดึงตัวมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษมาสักระยะหนึ่งแล้ว หลังจากที่นักเตะกลายเป็นส่วนเกินของแมนเชสเตอร์ซิตี้นำมาแต่ย้ายจากทางบริตนะฮะ โดยมาจากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้มีโอกาสที่เป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับผมจะไม่รั้งตัวนักเตะเอาไว้ใช้งานต่อ หากได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจ และจะทำให้ปีศาจแดงนั้นมีตัวเลือกกองกลางเพิ่มยิ่งขึ้น ที่จะมาเป็นตัวแทนกาซิเมโร่ที่เริ่มปลดลานแล้ว ต่อมาคนที่สามก็จะเป็นแชอูกีราซี่หัวหอกทีมชาติกินีกำลังมีผลงานที่ร้อนแรงในฤดูกาลนี้ หลังกระซวกตาข่ายไปแล้วมากถึง สิบเจ็ด ประตู โดยสตุตการ์ดเป็นรองดาวซันโวต่อจากทางแฮร์รี่เคน พร้อมมีส่วนสำคัญให้กับทางทศกัณฐ์ขึ้นมารั้งที่สามของตารางคะแนน การแยกย้ายมาของดาวเตะไวท์สเปียร์นี้ทำให้ผีแดงมีตัวเลือกในแดนหน้าเพิ่มมากยิ่งขึ้น หลังจากตอนนี้มีเพียงแค่รัสมุสฮอยลุนเท่านั้นที่ต้องแบกความหวังไว้เพียงคนเดียว มีการรายงานข่าวนะว่ากีรัสซี่ได้ปฏิเสธที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทางสตุตการ์ดเพื่อจะเพิ่มโอกาสในการย้ายทีมช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ เนื่องจากปัจจุบันเจ้าตัวมีค่าฉีกสัญญาเพียงแค่ หนึ่งสิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโร หรือประมาณ หกร้อยหกสิบห้า ล้านบาทเพียงแค่เท่านั้นเองนะ จะมาข้อที่สี่นะผม คนที่สี่ก็จะเป็นยูซุฟ เอ็นเนชรีชื่อของทางดาวเตะทีมชาติโมร็อกโก เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจตำแหน่งกองหน้า ซึ่งแม้ว่าปีนี้ผลงานของเซบีย่าจะไม่ค่อยสู้ดีนัก แต่ผลงานส่วนตัวของเขาก็ถือว่าไม่เลวนะฮะ หลังยิงไปถึง เก้า ประตูจากทั้งหมด ยี่สิบสี่ เกมจากทุกรายการ ซึ่งหากเขาย้ายมายังรังผี ไม่แน่นะว่าผลงานของเขาอาจจะกลับมาร้อนแรงเช่นเดียวกับการเล่นฟุตบอลโลกไป สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ก็ไปได้ซึ่งดาวเตะในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ เป็นนักเตะที่มีร่างสูงใหญ่ มีทั้งความเร็ว เล่นลูกอากาศได้ดี ซึ่งเป็นทางคุณสมบัติที่เหมาะสมในการย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้นะ และสุดท้ายคนที่ห้านะผมก็จะเป็นดาบิด เด เคอา ในตำแหน่งผู้รักษาประตูเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ทางแมนยูเองนั้นจำเป็นจะต้องวางแผนเป็นอย่างดี เนื่องจากพวกเขาจะต้องเสียองเดรโอนาน่าที่ถูกเรียกติดทีมชาติชุดทำศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น สองพันยี่สิบสาม ที่จะแข่งขันกันในระหว่างวันที่ สิบสาม มกราคม ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ ทำให้ปีศาจแดงจะชวดใช้นายด่านหมอผีรายนี้หลายนัด แม้ว่าตอนนี้ผีแดงคงจะมีอัสไตน์บายินเดีย นายด่านมือสองโปรสแตนบายอยู่ แต่ว่าคุณภาพของเขานั้นอาจจะยังไม่ดีพอที่จะคงยึดมือหนึ่งในระยะยาว ซึ่งจุดนี้เองนะฮะ ชื่อของทางดาบิด เด เคอา จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทางแมนยูควรที่จะพิจารณาดึงเขากลับมาเฝ้าเสากันอีกครั้ง หลังจากที่นายทวารเลือดกระทิงยังคงไร้สังกัดในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่จะเป็นสรุปข่าวบอลสโมสรแมนเชสเตอร์นะฮะ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ